สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมัดเงือก วี สี่ กันนะครับ ซึ่งหมัดเงือก วี สี่ เนี่ย เราต้องไปทำ quest ก่อนนะ ซึ่งผมทำไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ quest นี่คือผมทำแบบไม่ได้ตั้งใจไง เออผมผมทำแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็คือ quest มันก็คือเราต้องไปตามหากุญแจนะครับ เป็นกุญแจอ่ากุญแจหมัดเงือกนะครับ มันจะเป็นกุญแจสีฟ้านะที่โลกสองนะครับ มันจะอยู่เกาะสุดท้ายนะ เออ มันจะตีบอสเกาะสุดท้ายของโลกที่สองนะครับ อ่า แล้วคือตอนนั้นผมได้เป็นกุญแจ เออ กุญแจมานะครับ แล้วผมยังไม่รู้ไงว่ามันทำอะไรได้นะ ผมก็ลองไปหาดูนะครับ แล้วก็รู้ว่ามันเอาไว้ทำเผ่า ไม่ใช่เผ่าสิ เอาไว้ทำหมัดเงือก วี สอง นะครับ อืม ตอนนั้นผมก็เลยเอากุญแจไปปลดล็อกก่อนนะครับ อ่า กุญแจไปปลดล็อกนะ <laughs> คือตอนนั้นได้แบบงงๆ แล้วคือผมโชคดีมากเลยนะครับ อ่า ผมก็เลย อ่า อาจจะไม่ได้ทำ quest ให้ดูนะครับ อ่า ตรงนี้นะ โอเค ซึ่ง อ่า เงื่อนไขก็คือเราต้องปลดล็อก อ่า ใช้หากุญแจมาปลดล็อกก่อนนะ กุญแจ กุญแจหมัดเงือกนะ เนี่ยครับ แล้วก็มี mastery ถึง สี่ร้อย นะ นะครับ นะ mastery ถึง สี่ร้อย นะครับ เราถึงจะทำได้นะ ซึ่งเงินเนี่ยก็น่าจะใช้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ อ่า ซึ่งจุด จุดซื้อก็จะอยู่ที่เกาะสุดท้ายของโลกสองเหมือนกันนะครับ อ่ะ นะ ก็จะไม่ ไม่ลับมากนะครับ <laughs> เออ มันก็จะอยู่ในหมู่บ้านนั้นเลยนะ ซึ่งพอมาอยู่ในโลกสามมันก็จะอยู่เกาะกลางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเรือทำไมแล้ว ไปไปตรงนี้นะครับ มันจะใส่หมวกสีฟ้านะ ที่ผมจำได้นะครับ ตรงนี้ โอ้ย มีคนพระ คนพระ พี พี อยู่ พี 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 อยู่ ไปแล้วไม่อยู่ครับ โจรสลัดมาบุกเรือตอนนี้ โอเค ซึ่ง อ่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เกาะ ไม่ใช่ที่เกาะที่โลกสามนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นหมวกสีฟ้าอย่างนี้นะ ที่โลกสองมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองคุยดูนะครับ อ่า สวัสดี เนี่ยครับ ใช้ ห้าพัน แฟกเมนต์กับเงินอีก สองล้านห้าแสนนะครับ อื้อหือ เยอะอยู่นะ ลองเรียนรู้ นี่เราได้มาแล้วครับ หมัดคาราตี้ <laughs> คาราตี้ วัดคาราตี้คืออะไร ชาร์กแมนคาราเต้ วี สอง นะครับ เออ หมัดเงือก วี สอง นั่นเองนะ นี่ คาราตี้ <laughs> งงนะครับ ซึ่ง อ่า skill เรายังไม่ได้อัพสัก skill เลย เอ่อ เดี๋ยวลองไปดูหน่อย ลองไปดู ลองไป อ่า skill โอ้โห หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย skill น่าจะอัพง่ายอยู่นะครับ หมัดนี้ นะ อ่า นี่น่าจะเป็นหมัด วี สอง หมัดเดียวนะ ที่สามารถทำใน เขาเรียกว่าอะไร ทำ ทำในโลกสองได้นะครับ เออ เพราะหมัด วี สอง ส่วนใหญ่จะทำได้แต่โลกสามนะ ตรงนี้ ลองไปดูหน่อย อ่า นี่นี่ตรงนี้นะครับ เราจะมาฟาร์มตรงนี้เลยนะ หรือถ้าอยากได้กระดูกไปด้วยโอ้ยตีแรงนะ ตีตีเข้าเนื้อแหละ ขอดูอีกทีนะ สองพันสามร้อย เฮ้ย ขนาด mastery <laughs> mastery ยังไม่ตันนะเนี่ย โอ้โห ดูดู โอ้โห หนังสือขึ้นหน้าจอรัวๆ ตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็ต่อยต่อยไปครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า เนี่ย mastery หนึ่งร้อยครับ skill แรก งั้นฟาร์มไปเลยแล้วกันนะครับ ขอดู skill แรกหน่อย จะอลังการไหมนะ มา ฟาร์มไม่กี่ตัวครับ จุดที่ผมฟาร์มก็จะเป็นเกาะ อ่า เป็นเกาะอะไรนะ เกาะโจรสลัดผีสิงนะ มันก็คือเราจะได้กระดูกไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟาร์ม mastery ไปด้วยนะ คือหมัด วี สอง นี่คือมันจะแรงมากเลยนะ ยิ่ง God God ยิ่ง God Human นะครับนะเออ ยิ่ง God Human มันจะแรงมากเลยนะครับ God Human นี่คือเราต้องทำ อ่า ให้ทุกหมัดที่เป็น วี สอง นะครับ อ่า ทุกหมัดที่เป็น วี สอง ถึง สามร้อย มาร์นะครับ ซึ่ง <laughs> มันทำยากมากนะครับ แต่มันก็แรงมากเหมือนกันนะ คือเห็นคนใช้ พี วี พี แล้วก็ combo บ่อยมากนะ ยิ่งใช้กับผลโมชิบอกเลยว่าดี กูชอบมาก มาเลยครับ โอเค สำหรับ skill แรกกดค้างหรือไม่ ไม่กดค้างครับ ไหนลองปล่อยสิ ปึ๊บ เฮ้ย <laughs> มองไม่ทัน เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย มองไม่ทัน อ่า ลอง ลองดูอีกทีครับ ตึ๊บ เหมือนเป็นการต่อยรัวๆแล้วพุ่งไปด้านหน้าใช่ไหม เหมือนเป็นการต่อยแบบรัวๆแล้วมีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์น้ำขึ้นมานะครับ นะ เป็นหมัดสีฟ้านะครับ เนี่ยครับ ดูดิ เฮ้ย เท่อยู่นะ เดี๋ยวนะ แล้วนั่นไผ่ โอเค ผลพระนะครับ ลองดูใหม่ เออ นี่ ผมว่าหมัดนี้น่าจะใช้ อ่า combo กับผลโมจิได้อยู่นะ เนี่ย combo ได้อยู่นะ อืม แค่ปกติหมัดที่ผมถนัดในการ combo ก็จะเป็น Electro วี สอง นะครับ เออ ตรงนี้ โอเค งั้นสำหรับ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย พี่ ผมกำลังจะไปแล้วพี่มา พี วี พี เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ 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 พี่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่งไง ติด slow ด้วยอะไรเนี่ย หมัดอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย อยู่ดีก็มี คือกำลังจะปิดครับ ก็มีคนมาแจม จังหวะนี้มันได้ มันได้อยู่ มันได้ ตู้ม เอ้า เหมือนเขาจะ พี วี พี ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ทำ damage เลย เฮ้ย จะตาย จะตุยแล้ว เอา จะตุยซะแล้ว จังหวะนี้ ฮึบ ตู้ม ไม่โดนอีก เอ้า เขาใช้ฮาคิอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  ตึ๊บ อื้อหือ เฮ้ย ทำไมโดนลุม รู้สึกว่าโดนลุมหรือเปล่า รู้สึกว่าโดนลุมนะ โดนลุมปะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เขามุ่งหน้ามาหาผมหรือเปล่า เอา what เอา <laughs> อะไรครับเนี่ยเขาฆ่า ตุ้มโอเคแล้วก็สู้ต่อครับก่อนไปนะสู้ต่อ มานี่มานี่บอกเลยว่ามานี่ มานี่มานี่ซะเอาโอเค ซึ่งผมไม่เคย combo กับหมัดนี้ไม่เคย combo กับหมัดนี้นะครับอ่า อ่าแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะไปนู่นแล้วเหรอ ตุ้มไม่โดนอีกเอ้า หมัดนี้ combo ยังไงผมยังไม่รู้เลยนะครับลองใช้ใช้ไปก่อนนะตรงนี้อ่า ตุ้มโดนด้วย โดนด้วยฮะโดนด้วยโดนด้วยตรงนี้โดนด้วยเอา โดนด้วยเอาเอาเอาไม่ตรงนี้ไม่โดนเอาเอาโดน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 ไหมไม่โดน เหมือนเขาจะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเหรอ ไปนู่นแล้วเหรอไม่โดนอีกเอ้าตรงนี้ เฮ้ยมีคนมานี่อย่าพึ่งเอา เอาแล้วคนนู้น running ไปนู่นแล้วเอา อ๋อนึกว่า running มาหาผมนี่เอง มาหาไม่ไม่ใช่มาหาผมเขาหนีคนนู้น โอ้โหโดนหรือเปล่าไม่โดนด้วย ตายมั้งเนี่ยเกือบตายเออตายแล้วโอ้โหหนีบ่ตัน <laughs> โอเคงั้นพอพอก่อนพอก่อนนี้เออพอก่อน นะ skill เรามีแค่ skill เดียวไม่พอสู้ครับ นี่โอเคงั้นสำหรับ part นี้ก็ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะบ๊ายบาย